สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊หมู JO2 Official นะคะ พี่น้องนี่เตยล่าแล้วนะคะ วันนี้สกลนคร โอ้ เป็นจังไหนเนาะค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ FC เนี่ยวันนี้เขาพามาวันนี้ม่วนเนาะ
FC
สัมภาษณ์ได้นะ
สัมภาษณ์ได้ค่ะ
สัมภาษณ์เพื่อน
ม่วนม่วน
FC
เป็นจังไดค่ะ
ชอบชอบเลย
เพิ
ขนาด่นี้ม่วนม่วนที่สุดจ้ะ
งเคยเบิ่งบ่ค่ะ
บ่ได้เคยเบิ่ง
ยังบ่ได้เคยเบิ่งลูก
แต่แม่เบิ่งเป็นครั้งแรกลูก
เบิ่งเป็นครั้งแรก
ชอบมากเลย
นี่
เห็นแดนกระจายเลย
แม่
จ้าจ้า
มักอันท็อปนราไส้ไหมคะ
อ๋อมาพี่ท็อปพี่ท็อป
แม่ติดตามกับคำแค้นลูก
ลูกแม่คำเคนนัทภูมินี่
พี่ท็อปคำแคนอ๋อ มีเป็นมื้อนี้
เลย
เห็นมือนี่เลยจ้ะ
ลงคลิปให้หน่อยนะในกระ
ค่ะ
เพิ่งเห็น
สัมภาษณ์
ค่ะ
ลูกเพิ่งเห็นแม่เพิ่งมา
จ้า
เพิ่งเห็นมันเนาะ
นี่แต่ก่อนมีแต่เบิ่งอีสานนครศรีแล้วก็
จ้า อันนี้
มาตั้งแต่จักโมงค่ะนี่ มาตั้งแต่จักโมง
มาวังทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งสกลนครใกล้บ้านอยู่นะลูกจ้ะ
มาแต่ทุ่มหนึ่ง อ๋ออยู่บ้านไหนค่ะนี่
อยู่ภู
แม่เชิงซุมแม่ค่ะเชิงซุม
นี่คนสวย
อ๋อเชิงชุมโอ
สกลนครพุ่นละลูก
สกลนค้รนี่ล่ะ
อยู่ในเมืองพุ่นน่ะ
จ้า
จ้า
อ๋อใจลาคักเด้อคุณแม่
โอ้ยขอนแก่นแม่ยังไปเลยลูกนะอีสาน
มา เด้
ขอนแก่นยังไป
นครศรีนะ
ปิดก็ไป
โอ
จริง
เปิด้ก็ไป
อ๋อน้องหญิงมาอีกบ่นี่วันที่อ๋อ
จ้า จ้าจ้า
ๆเมษาเจอพบกัน
พวกเขาอยู่แจอยู่พู
เมษาพบกับวงหนึ่งอีกเนาะ
แม่จะเอา ถ้าแม่เพิ่นมาอีกแม่จะเอาผ้าคลุมไหล่มาให้อีกท็อปนราไส้บอกเพิ่นเลยเด้อ
อันนี้
โอ้สุดยอดสุดยอดค่ะ
แม่เอาผ้าคลุมไหล่ให้
อันนี้
อ๋อแฟนคลับพี่ท็อป
ทำเคน
จ้าท็อปนราไส้แม่เอาผ้าคลุมไหล่มาให้บัดแล้วฮะ
พี่ท็อปกับคำแคน
มวนเนาะ
บอกฝากฝากเว้า
มวนค่ะเนาะ
มวน
เด้อ
มวน
มวนอยู่แม่นบ่
แม่นาดเครื่องซุ่มเรา
คือ
เอ
มวนอีหลีเนาะแม่เนาะคือว่ากันเองเปิดเฉพาะแม่ติ๋มเอ่ยชื่อลิลลี่3-4 รอบขอบคุณนะครับแม่ติ๋มเนาะแล้วก็คนที่จกชื่ออะไรเนี่ยที่ร้องเพลงที่จกที่นี่นะ
อ เออ ค่ะเออ
เจงเป้ง
เจงเป้งน้องเจงเป้ง
ชื่ออะไรนะ
เจงเป้ง
เสียงเป้งเสียงเป้งก็น่ารักเนาะน่ารักพระเอกน่ารักทุกคนกันเองเนาะ
เออ เออ เออเป็นกันเองค่ะเป็นกันเองแมน
แบบว่าเลิศมากคะแนนเต็มพันให้แสนคะแนนเต็มร้อยโอ้ยเลิศเลิศเลิศ
เต็มร้อยค่ะ เต็มร้อยเลย
โอ้เลิศเนาะโอ
เลิศมากเพราะ
แม่ชอบมากแม่ชอบ
้
ใช่
ชอบมาก
จริงๆ
แม่ก็ชอบเวทีอีก
เนาะ
เออชอบแก
เออ
อลังการเลย
เลิศมากเครื่อง
แม่เห็นมาหลาย
เลิศจริง
เสียงก็เลิศมากกันเองหมดทุกคน
คันเขาจ้างมาอีกมาเบิกอีกมันบ่
มาค่ะ
มาอีกเนาะโอ
ค่ะมาอีก้ มาแน่นอนเนาะ
สุดยอด
แต่ยังบ่ได้สนิทปานใดนะหาก็
ผม
เออ
มื้อนี้
เออ
แม่เอาผ้าพื้นใหญ่ใส่เขา
เออ
คำเคนเลยวันนี้นะ
อืม
เออ
โอ้
พอใจลูกแม่พอใจ
ผ้าคลุมไหล่ผ้าคลุมไหล่
ค่ะอ๋อ
แม่พอใจ
เออใช่
คุณมากหลายคุณแม่มากหลายประทับใจเนาะ
บอกว่า นี่
อ๋อ FC น้องฟอสโอ้
จ้า
ย อันนี้เดอันนี้อันนี้ FC น้องเจงเป้งบ่
FC อย่างนี้ชื่ออะไร เจงเป้งแล้วก็ FC พระเอกทุกคนนั่นแหละน่ารักเนาะก็นางเอกก็น่ารักเป็ดแดนเซอร์เอากันเองหมดเนาะ
อ๋อ ค่ะ น่ารักทุกคนเนาะ ค่ะ
นาราชัย
พูดหยอกพูดเล่นกันเนาะอะไรก็แค่นั้นเองก็ฝากบอกบอสโจนะผู้บริหารสาวน้อยเป็นแพงสาวน้อยบอสโจกับเฮียหน่อยเนาะว่าเลิศเลิศมาก
ค่ะ ค่ะค่ะ
คำแค้น
เลิศจริงๆเขาชม
เออ
ดีใจ
คนเยอะมากขนาดบัตรจ้างเข้าเลยนี่พี่
โอ้ยเดี๋ยวขอที่นี่เป็น
ค่ะ 120 เนาะ
100 กว่า โอ้เยอะมาก
ใช่ คนเยอะจริง
แล้วก็เศรษฐกิจกูดีขายเหล้าขายเบียร์ขายกับข้าวหมดเกลี้ยงเลยพี่
หนูก็ตกใจมาก อืม
เลิศมาก
ค่ะ
และสาวน้อยเพิ่งแพงมาอีกว่า
มาแน่นอนมาแน่นอนค่ะ
ติดตามตลอดเออ
พี่ลิลลี่ใช่ไหมพี่ชื่อพี่
ใช่พี่ลิลลี่สาวบา
เออลิลลี่แหละนี่
ลิลลี่เออ
ใช่พี่ลิลลี่
ลิลลี่คนดัง
อ่าค่ะ
ตัวจริงเสียงจริง
เออ
เออศิลปินรู้จักทุกคนเลย
อ่า บอก
ออกมาที่ไรเห็นแต่พี่ลิลลี่อยู่ตลอดไม่ห่างเวทีเลยหนูก็นั่งดูอยู่
บอก ใช่แล้วลงคลิปด้วยนะ
อืม ค่ะได้ได้ค่ะ
บอกพ่อโจด้วยนะบอก อุ้งอิงอุ้งอิงสาวน้อยเพื่อนแพงเนาะ
ค่ะ
ก็เลิศมากถ้าสาวอุ้งอิงมาสาวน้อยเพื่อนแพงก็จะเต็มมาก
เลิศมาก มาอีกมาอีกนะคะ เนี่ย มาแน่นอนค่ะ เจอแม่แม่แน่นอน
สกลนครจะเอาผ้าคลุมไหล่มาฝากท็อปนราชัยนะจ๊ะ
เออ ได้ค่ะ เดี๋ยวบอกพี่ท็อปให้ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
แม่ฝากแล้ว
ค่ะเดี๋ยวฝากบอก
นะ
คำแคนวันนี้ผ้า
พี่ท็อป
อ่า
ผืนใหญ่
ค่ะเดินทาง
น่ารักหมดทุกคนเนาะ
เลย
ค่ะมารถอะไรกันคะนี่
แดนเซอร์ก็น่ารัก นางเอกน่ารักพระเอกน่ารักทุกคนยิ้มตลอดเวลาเต้นเวลามันจะยิ้มตลอด
อืม
นะคะ
โอเค
กันเอง
ลิลลี่
ครับ
หมดเนาะ
กลับไปเลยลูกแม่กลับไปแล้วจ้า
ค่ะ แม่เดินทางปลอดภัยนะคะ
จ้า
ไปนะลูก
ค่ะ
จ้
สวัสดีค่ะ
กลับไปเดี๋ยวโชคดี
า
บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่จ้า
บายบายกระเดกระเดกระเดชอบมากดังมากเลิศมากอันนี้โอ้โห
ขอบคุณค่ะ เล่นมากพี่ลิลลี่
ไอ้ก็คักนี่ครับ
นอนเอาแรงเลยเต้นทั้ง
ว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะจ้างนะ
คืนเลยโอเค
นะ
ขอบคุณค่ะ
ไปเดินทาง
เอาพี่ลิลลี่นะคะ <laughs> บางนั่งผุดอารมณ์ค่ะมัน เปิดเพลงละ โอ้ค่ะเลิศค่ะเลิศมากวันนี้ พี่ลิลลี่การันตีนะคะเพิ่นเต้นตั้งแต่ พี่น้อง ตั้งแต่ อัน เริ่มแสดงจนว่าเตยล่า นะคะพี่ลิลลี่เมื่อกี้ สวัสดีค่ะ เป็นไงค่ะ
เจ้าตำหุ้งไอ้
ไม่ได้ตามไม่ตามนะ
ยังไม่ทันสวงกันนะ
ได้หรอ
เออจะได้ก็ตามเจ้า
เออ
บ่อัน เดี๋ยว
ตามเจ้าหำ
อันนี้ค่อนว่าอยากกำลังทำการเก็บ ของ <laughs> ทั้งหุ่นติดลมแหละพี่น้อง อ้าเด่นจนพระอาทิตย์จะขึ้นนี่ดีได้พี่น้องมึงคุณนะ น้ำแจ้งแล้วเพิ่นก็พากันกลับเลยเนาะพี่น้อง แจ้งปุ๊บกลับเลย พอมันสว่างแล้วมึงพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นพอดี สุดยอดนะคะ อำเภอพรรณานิคมเนาะ จังหวัด สกลนครนะคะ เจ้าหมูกระดังอันแล้วมัน โอ้เป็นไหนค่ะกลับใส่เนาะนี่
เพื่อนอยู่หลังวัด
<laughs> เฮ็ดอยู่ทางวัดคือนั่งกระบะมาอย่างดี
บายบายค่ะ
เป็นยังไงมวนบอ
โอ้ยมวนค่ะ
มวน
เจอกันวันที่ 21 นะคะอุ๋งอิงค่ะ
ระวังนะ มาน้องอุ๋งอิงมาอีก
สอดแจ้งคือเก่าค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บอกพี่ก้อยให้พี่ก้อยหายเร็วๆนะ
แฟนคลับพี่ก้อยเหรอคะนี่แฟนคลับน้องก้อยใช่ไหม
FC ค่ะ
FC น้องก้อยเนาะ แปด
อุ้ยพี่น้องไปคือนางมองงามแถนางไม้ก่อน
ใช่ค่ะ
อันนี้ล่ะโซนแล้วเร็วๆ
คนเมืองน้องอุ๋งอิงมาก็จะมาอีกนะคะนี่แก๊งนี้
แม่สิโลรีบหาย ผู้ใดขับรถอยู่
คนเต็มเลยนะคะพี่น้องขึ้นนี่ พอดีเจหมูไลฟ์สดเนาะเลยบ่ได้ถ่าย ตอนที่แบบว่าคน เต็มเลยนี่ในร้านนี่ คนหลายแห้งค่ะบัตร120เมื่อคืนนี่ คนเยอะมากนะคะเต็มร้านนี่เลย พี่น้องสกลนครมากหลายเพิ่นว่า เดี๋ยววัน น่าจะช่วงสงกรานต์เนาะเพิ่นบอกว่าวงหนึ่งจะมาเพิ่นก็จะมาอีกพี่น้อง หลายคนค่ะที่คุยกัน บ่ได้ถือกล้องก็ว่าเดี๋ยววงหนึ่งมาก็สิมาอีกว่าซั่นมาหาน้องอุ๋งอิง มาหาบอสโจอีกว่าซั่น นะคะ หมูติดลม <laughs> เปิด แรงรักพระอภัยมณีต่อ